แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าพอไปคุยกับกะกิ้งก็ได้คุยได้เปิดโอกาสได้ทำความรู้จักมากขึ้น ว่างานประจำเป็นยังไงแบบนู้นแบบนี้ เด็กก็รู้สึกว่า อ๋อ มันก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเหมือนกันนี่ ไม่จำเป็นต้องทำแค่หนึ่งอย่างหรือ แค่งานประจำที่เราทำแล้วจริงๆ บางคนเขารู้สึกว่าพอได้งานประจำแล้วจบ แต่จริงๆ แล้วมันไม่จบ เพราะว่าค่ารายจ่ายของเรามันมากกว่ารายรับ ใช่ มันก็เลยทำให้ได้รู้สึกว่า เรียนรู้กับธุรกิจของ MV อ่ะ มันคงไม่มีอะไรเสียหายมั้ง เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนหรือว่าเราไม่ต้องทำอะไรมาก นอกจากเราเอาตัวเราไปเรียนรู้แค่นี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่ได้ตัดสินใจเป็นนักธุรกิจอ่ะ ตอนที่ได้ไปเรียนรู้ไปเรียนแผน ไปเรียนสินค้า แล้วก็ได้ตัดสินใจเป็นธุรกิจนะได้กังวลมากกังวลว่า ได้จะทำได้ไหม ได้จะไหวหรือเปล่า แล้วก็ ตอนแรกๆอ่ะ เรามีไฟแล้วเราทำได้ รู้สึกว่าเรามีพลังเรารู้สึกว่าเราทำได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ถ้าเรา ไม่มีคนแบบดึงเราเราไปมันทำให้ไปต่อนะคะ มันทำให้ได้รู้สึกว่า มันไม่กระตุ้นอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เด็กก็ลงทุนไปกับ อะไรอะ กับแบรนด์อื่นนั้น พอไปกับแบรนด์อื่นไม่มีคนดูแลเราแปลว่าเราไปไม่ถูก เราไปต่อไม่ได้ เราไม่รู้จะปรึกษาใคร แต่ในขณะเดียวกันเวลาเด็กมาทำเอ็มเวนพอเด็กหลุดหรือว่าเด็กหลงทางก็จะมี upline นี่แหละกะกิ้งนี่แหละช่วยดึงว่าเออเด็กวันนี้มีประชุมนะ วันนี้ มี จัด HM นะแบบเนี้ยมันทำให้เออเราไม่ได้เดินทางคนเดียว แล้วยิ่งพอไปอยู่ในที่ประชุมกับคนนั้นได้รู้สึก เออ เราได้พลังบวกกลับมา เราได้ รู้จัก เราได้ประสบการณ์จากพี่ที่ทำที่แบบ ทำงานราชการนู่นนี่นั่น ปัจจุบันอะไรแบบเนี้ยทำให้ได้รู้สึกว่า เออ ดีจัง คือเราคิดว่าเราคนเดียวนะที่ ทำธุรกิจนะคน พอไปอยู่ณจุดนั้นอ่ะ ไม่ใช่แค่เราวันคือทุกคนอ่ะ เขาดิ้นรนเขาหาทุกช่องทางเพื่อที่จะมีรายได้ เสริมอะค่ะ เด็กก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกดีอะรู้สึกแบบ บอกยังไงอะ ตื่นเต้นรู้สึก ว่าเราก็ทำได้อะ ที่เป็นเด็กๆแต่ว่าก็กังวลเหมือนเดิมนะว่าเรายังเด็กแต่ว่าเราจะทำยังไงให้แบบ เพื่อนเพื่อนเราสังคมของเราสังคมวัยรุ่นแบบเราวันเขาจะยอมรับเราวันแต่ว่าเด็กก็ไม่ได้คิดลบไงเด็กก็ไปเข้าซูมแบบนี้แหละ เข้าซูมเขาเรียนรู้ก็เลยรู้สึกว่าคิดบวกคิดบวกอยู่ตลอด แล้วก็ตั้งแต่เด็กจบแล้วก็ได้งานทำมันเด็กรู้สึกว่าเด็กรับผิดชอบ รู้สึกอยากรับผิดชอบตัวเอง100% 100%คืออะไร คือ การทำงานเต็มที่กับยอ100%การใช้ชีวิต100%การช่วยเหลือตัวเอง ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกอย่างแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น100%บางคนอ่ะ ไม่100%กับตัวเองนะตัดสินใจบางอย่างก็แบบ ทำดีไหมอ่ะ ยังลังเลอ่ะแบบเนี้ยค่ะ เด็กก็เลย อยากที่ได้100%ค่ะ แล้วก็ เมื่อคืนเด็กขอแชร์นิดนึงนะ เมื่อคืนเด็กได้ไปงานของเพชรเขารับเข็มเพชรอะค่ะเด็กก็รู้สึกว่า ขนาดเขาทำงานเป็นธุรกิจของเขาแล้วอ่ะ เขายังมีรายได้ไม่พอเลยอ่ะ เขายังมีรายได้ไม่พอเขาก็เลยมาตัดสินใจทำ MV เด็กรู้สึกว่า MV ให้ ไม่เลือกว่าใครผู้ใหญ่ใครเด็ก อายุมากอายุน้อยต้นทุนสูงหรือว่าต่ำมันทุกคนทำได้หมด เด็กก็เลยประทับใจตรงนี้ แล้วก็เมื่อคืนไปฟังข้อคิดหรือว่าข้อแนะนำจากพี่ๆออนไลน์ได้รู้สึกว่า ได้พลังกลับมาค่ะ ได้พลังกลับมา ก็ เด็กก็ยังที่จะเรียนรู้ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ